เอานะครับช่างบุญหอวันนี้ก็กำลังเช็คของนะครับ ก็หลายรายการ กำลังเช็คและก็เขียนราคาลง
ชมวิวชมวิว
จบวันคันนี้ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องเลยทำเอง
อะไร
ทำเองทำเอง
อ่ะเอ็ง
เออ
เอ็งอยากเปลี่ยนนี่ อ่ะทำ
ไม่อยากเปลี่ยนนะ
อ่ะ โอ้ขยันมากวันนี้ เปลี่ยนสายเบรกนะครับสกูปปี้ไอคันนี้ โอ้ช่างบุญหอกขมักเขม้น ลุยงาน
ขยันแล้ว
แย่งแย่งงานเต็มที่เลยเราจะจับอะไรแย่งหมดเลย
บะชักบะอุยนะ อันซีซีเดี๋ยวบอเซซ
อืม
ไม่เน่สิ
แต่รางนั้นเราต้องดูจุดเนาะ
ไอ้ บุญหอ
ตัวสายไฟน่ะมัน
ทำอะไรนี่ ฮะ
ทำความสะอาด
อะไรทำไมเอา ว่าแต่ก่อนบอกจนปากเปื่อยปากแฉะอันนี้อยู่ๆเอามาอีกอะไรวะ เสด็จเธอไปจ้ะ
ครับ
อ่า ปิดก่อนปิดก่อน
แล้วนี่ก็ต้องซื้อหลอดไฟ
เอ็งเหนื่อยยังไปไปนั่งเล่นในบ้านไปเหนื่อยไปนอนไป
แซว
เหนื่อยไหม อ๋อ
ทำคันนี้ต่อเลยไหม
อะไรนะ
นี่ทำคันนี้ต่อเลยไหม
โอ้ สุดยอด
รอมือเตะเตะ
อ๋อทำต่อเลยไม่ต้องหยุดนะ ได้เลยเอานู่นเครื่องเครื่อง เครื่องอยู่นั้นจับมาเลย โอ้
ยัดเลยครับ เรื่องเรื่องอะไรครับนี่
เครื่องรุ่นไหนครับ
ฮะ
อะไร
ขอได้ไหมไอ้เวฟคันสีน้ำเงินน่ะ
เอาเองจะทำอะไร
ก็เห็นมันจอดมานานแล้วหลายปีแล้ว จะเอามาขับ
นี่
ซื้ออะไรซื้ออะไร
เอาแล้วตั้งนานทำไมเองไม่ไม่เอาครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ๋อแล้วนี่อยากเอามา อยากเอามาเป็นส่วนตัวนี่
ใช่
ฮะ
ไว้ซื้อของซื้ออะไร
หรือว่าอยากขับไปเที่ยวกับเพื่อนเองมั้ง
ไม่มีเพื่อน
อ่าเดี๋ยวไปดูสภาพมันก่อนว่าเป็นยังไงเนาะ
ไป
แต่ต้องเขียนแบบนี้อยู่โอ้รู้แล้วอยู่ๆเขียน เฮ้ยจอน อ๋ออยู่ๆมันเขียนมัน อยากได้เวฟคันนี้อ๋อ อ่าก็มาดูเวฟ เครื่องเป็นร้อยสิบนะครับที่บุญหอขอเอาใช้งาน คันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> นี่บอกเองอยากได้
ไม่ไม่ไม่
โอ้นี่ร้อยสิบนี่นี่ใช่ใช่
นี่ไม่ <laughs> ไม่ใช่
โอ้คันนี้นะครับที่เราเคยใช้แต่ก่อน แล้วก็ไม่ได้ใช้มาแล้วรู้สึกว่า นานนะครับโอ้ สภาพไฟหน้านะครับ
เหลืองข้างขาวข้าง
ต้องเอาไป
อ่ารื้อรื้อ
เองเอาไปแล้วต้องทำไงนี่
ล้างก่อนเลย
นี่
ดูแล ดีแหละดี
อะไรใครเอาเอาอะไรมาทับวุ่นวายออกไป อ่านะครับรถคันใหม่ของช่างบุญห่อนะครับต่อไปนี้มีรถส่วนตัวแล้ว แล้วแต่ไม่เคยขอและไม่เคยขับ อยู่ๆ ก็อยากได้ ก็ดีกว่าจอดทิ้งไว้
อ๋อ เบาะขึ้นราหมดแล้วนี่
อยู่ที่การล้างเอาอีกไป แต่เลย
ไป
ส่วนยางนะครับหกสิบทับเก้าสิบ แต่ก็รู้สึกว่าร้าวหมดแล้วนะครับ จอดนานมันก็ เวฟร้อย แต่เวฟร้อยสิบนะครับเครื่องร้อยสิบ
ลองสตาร์ทดูไหม
จะกลายเป็นของช่างบุญห่อนะครับกำลังจะแจ้งเกิดแล้วนะครับตอนนี้
ลองสตาร์ทดูไหม
เออลองตัดดูก่อนที่มัน คงจะไม่ติดหรอก
ติดไหมนี่
มันจะชงทางไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไฟสอง
เพราะว่าอยากได้แล้ว เห็นขยันอยู่สองวัน เพราะว่าอยากจะขับคันนี้
เรียบร้อยแล้ว ตอนนั้นขึ้นสนิม
ว่าจะใส่บอลดอกเฮิมตัว
เอาอะไรมาวะ
นี่อยากใส่อันนี้นี่ขาเกียร์นี่
เอา ขอรถปุ๊บขออะไรใส่เลยนะ ต้องเขียนด้วยนั่น
อืมขยันอยู่แล้ว
อยากได้ขาเกียร์นี่นะ
ขาเกียร์นี่แหละ
อ๋อ
ปานเรียบ
ขาเกียร์แต่ง อันนี้อันเดิมมากับรถเลยด้วยนี่มากับรถเลยตั้งแต่สมัยโอ
โอ้
อะในเมื่อช่างบุญโฮอยากได้ก็
ดิ่ง เธอเธอเธอ
จัดให้นะครับ อ้าวในที่สุดเวฟ คันนี้ก็ได้คันเกียร์ใหม่นะครับโอ้ ได้ปุ๊บแต่งเลยนะครับอืม